สวัสดีครับผมโอ้โหนี่ก็อีกรุ่นมาใหม่ล่าสุดเมื่อวานฮะที่เป็น2ระบบแต่ตอนนี้กลายเป็นระบบเดียวนะครับ <laughs> พอดีบริษัทไม่มีแม็ก CO2 ให้นะครับราคาก็เปิดตัวครับปกตินั้น 5,000 กว่าเนาะอันนี้ขาด แม็กไป1อันก็มีแม็ก กินแก๊สนะฮะก็เราก็มีโปรโมชั่นพร้อมเล่นนะครับก็เพียง 4,500 บาทนะครับก็แถมรูปไป 2,000 นัดนะครับเข้า10 แผ่นแล้วก็แก๊สลายพรางแล้วก็พร้อมส่งฟรีครับโอเคนะครับไม่พูดพร่ำทำเพลงเปิดเลยฮะ ครับสวยงามมากมีคู่มือให้สวยฮะให้ไปตามนี้เนาะ ตัวปืนเราชั่งน้ำหนักอันนี้ก็เป็นแต่ก็สามารถหาแก๊ส CO2 วันหลังใส่ได้นะฮะมันเป็นแบบระบบ CO2 อยู่ เดี๋ยวผมชั่งน้ำหนักเนาะ นะฮะ นี่ครับนี่ก็จะมีบุชให้นะครับผมที่ปรับตรงหน้าแล้วก็มีลูกกระสุนให้นะครับประมาณนี้ โอเคครับในกล่องก็มีประมาณนี้ โอเคตอนนี้ผมก็จะชั่งน้ำหนักก่อนนะฮะ สวยงามกันฮะรุ่นของ KJWorks งานไต้หวัน น้ำหนักเท่าไหร่ฮะ
885
885โอเคนะครับผม ทำการทดสอบนิดหน่อยเนาะโอเคทั้งความแรงอันนี้ก็ข้างสไลด์ก่อนนะฮะ ครับข้างสไลด์ แล้วก็แมกกาซีนออกมา ซิลิโคนก่อน โอ้เป็นรูปสูบแดงด้วยนะ มัน <laughs> จะแรงหน่อยครับพิเศษสูบแดงครับ ครับเป็นรุ่นพิเศษครับเป็นรุ่น นี่อันนี้ปิด ข้างใต้นะเนี่ยครับใหม่ ไม่เอี่ยม ที่ข้างกล่องนั่น ครับยังไม่ได้ทดสอบนะครับใหม่ๆครับนี่ ก็เติมให้ทดสอบยิงให้เลยครับ ครับโอเคครับเช็คว่ารั่วซึมหรือเปล่าประมาณนี้ ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ โอเคนะฮะ แล้วก็ทำการชั่งน้ำหนัก เรียบร้อยแล้ว <laughs> ก็ทำการทดสอบยิงความแรงกัน แล้วก็กดมาข้างล่างครับ สปริงก็จะแข็งหน่อยนะฮะใหม่ๆครับประมาณนี้ ครับ นี่ครับ โอเคนะครับมาใส่เต็มก็ได้ โอเคนะครับนี่คือขึ้นนกเนาะคือนั่นก็ล็อกได้นะฮะเป็น ปกตินะฮะให้บีบเราก็ยิงไม่ได้ถ้าบีบเราก็ยิงได้นะฮะนี่ครับ เป็นสไตล์191นะครับผม ครับ ครับโอเค ทำการทดสอบยิงความแรง วัดตรงนี้เลยฮะเพราะว่า <laughs> ตอนที่ไม่อำนวยเราเป็นแบบนี้ดีกว่าถือ ความแรงนะครับ โอ้โห 341.4 นะครับ 353.2 โอ้โหแรงครับถือว่าแรงอยู่ในรุ่นนี้ ครับครึ่งเครื่องเกือบ400โอเคครับผมจะยิงเป้าแบบสมมุติหน่อยนะครับผม นี่ นี่ นี่แม่นด้วยนะฮะเนี่ย นี่โดนด้วย โอเคครับสไลด์สมบูรณ์แบบนะครับก็สนใจทักมันครับที่ร้านบีบีกันพะเยาพร้อมส่งทุกวันนะครับเพียง 4,500 บาทพร้อมเล่นพร้อมส่งฟรีของ KJWORKS1911 นะครับผม พบกับคลิปใหม่ๆนะครับ